ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mister Morgan ยังอยู่ที่นี่ครับ ผมอยู่ในน้ำนะครับเนี่ยคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับวันนี้ต้องอยู่กับธรรมชาติ Mister Morgan อยู่ที่นี่ครับ แสงธรรมดา Coffee
โฮมคาเฟ่ครับ
Coffee Home Cafe ผมอยู่กับนี่ครับท่านอาจารย์แสงธรรมดา
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ อาจารย์มาอยู่ที่นี่นานแล้วยังครับเนี่ย
อ่าผมมาอยู่ที่นี่ประมาณปีนึงแล้วครับ ผมมาทำบ้านแล้วทำทำร้าน ร้านเปิดวันที่หนึ่งมกราที่ผ่านมานี้ครับ
อ๋อ แล้วไอ้น้ำนี่มันมาจากจากไหน
น้ำนี้มาจากภูเขา
มาจากภูเขา
น้ำนี้มาจากสองสายครับ
ครับ
สายหนึ่งคือควนคันเหลาสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ทะเลหมอกควนคันเหลาหาดใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกสายหนึ่งมาจากควนสำรุดเป็นสำนักสงฆ์ครับ
อืม
มีน้ำตก
อืม
ครับ
กลายมาเป็นน้ำใสมากเลยนะครับ ตรงนี้
ครับคลองนี้มีแต่ทราย
เออมัน
ทรายละเอียด
เหมือนทรายทะเลเลยนะ
ครับ
โอ้โหอาจารย์ทำเลนี่ยอดเยี่ยมมากฮะ ก็ดื่มกินอาหารที่นี่แล้วมานั่งในน้ำได้ด้วยนะเนี่ย
ครับ
<laughs> น้องๆหนูๆชอบกันมากเลยครับ
เด็กๆมาเล่นน้ำกันพ่อแม่แม่ก็เล่น เล่นเฟซบุ๊กพ่อก็สั่งเบียร์
<laughs> ลูกก็เล่น
มาตั้งแต่เช้าครับมาตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่เก้าโมงเช้า ห้าโมงเย็น
อาจารย์เปิด เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอาจารย์ก็เปิดไปใครมานั่งก็นั่งกันไป
ครับ ครับ
โอ้โห
แล้วห้าโมงเย็นหกโมงเย็นก็ต้องกลับเพราะยุงมันไล่
อ๋อ
ไปหกโมงเย็นจะมียุงนิดหน่อยมีถึงทุ่มหนึ่ง
มืดแล้ว ครับ อาจารย์ฮะ แสงธรรมดา มาได้ยังไงครับอาจารย์ ชื่อนี้ ฉายานี้
แสงนี่คือชื่อ
ครับ
ชื่อสมัยเข้าป่าเคยเข้าเคยเข้าป่าเคยเข้าป่าสมัยสิบสี่ตุลา
ครับ
ชื่อสหายแสง
อ๋อ สหายแสงอืม
ครับ คำว่าธรรมดามาจากชื่อวงชื่อวงธรรมดา
วงธรรมดา
ที่อยู่กับบริษัทอโซนาโปรโมชั่น
อาจารย์เอ่อเล่นดนตรีมีวง
ครับ
ชื่อวงธรรมดาก็เลยได้เป็นแสงธรรมดา
ชื่อวงธรรมดา ก็เลยในวงการเพื่อนๆก็เรียกแสงธรรมดา
อาจารย์เนี่ย เป็นกวีเป็นนักดนตรีหรือเป็นอะไรฮะอาจารย์
ผมเป็นนักเขียนเพลงครับ
และ นักเขียนเพลง
เป็นนักร้องนักเขียนเพลงเล่นกีตาร์ได้นิดหน่อย
อืม
ครับ
เน้นมาเรื่องเขียนเพลง
เขียนเพลงครับ
เพลงของอาจารย์ที่ผมได้ยินมากคือนายหัวครก
นายหัวโคกหัวชนคนสู้
<laughs> เออ
ตาไกอ่าอลอรัก
อาจารย์จะเขียนไปในเชิงปักใต้
เป็นเพลงใต้
เป็นเพลงใต้
ครับ ครับเป็นเพลงใต้
ได้ได้คือเราต้องถ่ายทอดความเป็นปักใต้หรือว่ายังไงครับอาจารย์
คืออย่างนี้ช่วงที่ผมออกจากป่าออกจากป่าคือลงจากภูเขาครับ
ครับ
เลิกเลิกการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธนะครับ
ครับ
เหมือนคนอื่นๆที่กลับมาครับ
ครับ
ก็ตอนนั้นเพื่อชีวิตก็กลับมาฟื้นฟูกันใหม่ครับก็มีวงคาราบาวเกิดขึ้น
อ๋อ
มีวงหลายวงเกิดขึ้นครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นคาราวานเป็นเป็นปรมาจารย์อยู่แล้วนะครับ
อ่าครับครับ
แต่ว่า เพื่อชีวิตเฟื่องฟูมาก มีโฮป มีอมตะ มีวงด่านเกวียน มี ตอนนั้นยังไม่มีซูซู ยังมีกระท้อน
อ๋อ
ครับ แต่ว่าทุกเพลงเนี่ยจะเป็นเพลงภาคกลาง ภาษากลาง หรือไม่ก็เป็นภาษาอีสาน
อืม ครับครับ
หรือไม่ก็ของพี่จรัญก็คำ คำเมืองนะ
คำเมืองอ่า
แต่ไม่เคยมีเพื่อชีวิตที่เป็น เป็นภาษาใต้เลยครับ
โอ
เป็นที่มาของไอเดียที่น้าซูก็เป็นคนบอกไอ้แสงมึงคนหาดใหญ่
้
มึงคนใต้ทำไมมึงไม่เขียนเพลงเพื่อชีวิตใต้วะ คนอื่นก็เขียนกันหมดแล้ว
อืม
เออ ผมก็คิดได้ เออ ใช่
เออนะ
มันก็น่าจะมี
นั่นน่ะสิ
เพราะเป็นตลาดที่กว้างมากเลยใต้ใช่ไหม ก็เลยเขียนเพลงนายหัวครกขึ้นมาครับเด็ก
อืม ปกติอาจารย์ก็เขียนเพลงอยู่แล้วไหมฮะ
เขียนเพลงอยู่แล้วครับ
แต่ว่าคราวนี้นายหัวครกนี่คือ
มันก็เป็นไอเดียใหม่
ไอเดียใหม่ว่า
ที่ไม่ยังมีใครทำ ตอนนั้นยังไม่มีมาริวาน่านะครับ
อ๋อ
มาริวาน่ามาทีหลัง
อ๋อ มาทีหลังตอนนั้นนี่คือ
ครับ หัวใจปือโจ้ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดอาจารย์เขียนนายหัวครกแล้วไปไปเสนอค่ายเพลงเหรอฮะหรือว่าตอนนั้นอาจารย์มีวงหรือยังครับ
ครับ ตอนนั้นเคยมีวงแล้ว คือก่อนหน้านี้ผมเคยออกชุดไทย ไทยนิปปอนกับบริษัทอาโซนาโปรโมชั่น
อ๋อ ครับ
เป็นเพลงที่พูดถึงญี่ปุ่นนะครับ
ครับครับ
แล้วก็นั่นคือวงธรรมดาแล้วก็จบไปพอจบไปเราทำได้สอง
อืม
สองอัลบั้ม อัลบั้มมันไม่ work บริษัทก็ไม่ทำต่อ
ครับ ครับ
ผมก็ออกมาเป็นนักดนตรีพเนจรเล่นตามร้านเหล้าอยู่พักใหญ่
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง
ครับ
ก็ไปอยู่กับน้าซู ไปอยู่กับน้าซูนะฮะ เป็นนักเขียนเพลง
อ๋อ สู้
ซูซูไปอยู่บ้านซูซูเลย เป็น เป็น คือตกงานอ่ะ
ๆไปเขียนเพลงให้เขา
ไปเขียนเพลงให้น้าซูไปช่วยเกาอะไรเงี้ยเพราะเขา
อ๋อ
เขาเชื่อมือผมว่าผมสามารถที่จะ
เขียนได้เกาช่วยอะไรอืม
arrange เพลงให้อะไร ตกแต่งเพลงได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยไปอยู่กับบ้านแก แต่น้าซูเนี่ยผมก็ได้ความรู้เยอะ เพราะว่าที่บ้าน ที่บ้านน้าซูเนี่ย ก็จะเป็นประมาณว่าสำนักอะ
อืม
สำนักคิดเลยอะสำนัก
ไปรวมตัวที่นั่น
ก็มีนัก นักเขียนเพลงมาจากแกรมมี่มาจากค่ายต่างๆเนี่ยมาตอนเย็นๆก็มานั่งล้อมกอง้ไฟกัน
โอ อาจารย์ก็อยู่กับคนกลุ่มนั้นเลย
ครับ ใครได้เพลงใหม่ก็มาเสนอกัน มาเล่นให้ฟัง มาให้ ให้ ให้ติชม
อืม ครับ
ให้ต่อกัน ให้ต่อยอดกัน
อ
ใช่ไหม
ืม
ก็ได้ความรู้จากตรงนั้นได้เทคนิคมาเยอะ ก็เลยเขียนเพลงออกมาที่ก่อนหน้านี้ผมก็เป็นนักเขียนเพลงที่งูปลาปลาครับ ไม่มีหลักการอะไร
อ่า คืออาจารย์เขียนด้วยความรู้สึกของตัวเอง
ความรู้สึกครับ ยังไม่มีแต่ ไม่มีแต่ศิลป์ไม่มีศาสตร์
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์เล่นดนตรีได้นิดหน่อยอาจารย์เขียนเพลงเป็นหลักแล้วอาจารย์เขียนด้วยไงฮะเล่นกีตาร์ไปด้วยเขียนเพลงไปหรือว่าเขียนเป็นกลอนฮะ
เล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์ไปเงี้ยนะแล้วก็
สร้างทำ สร้างทำนองก่อนส่วนมาก ผมจะสร้างทำนองก่อน
อืม
เพราะผมถ้าเขียนเป็นตัวเนื้อเพลงนะ แล้วมาใส่ทำนองทีหลังก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ดีเท่าไหร่ไม่ชำนาญ
อื ม
แต่สร้างทำนองก่อนครับ สร้างทำนองขึ้นมาก่อนตางตาดาตาระตาตาระดา
สร้างทำนอง อ๋อ
ตาระดาตาระดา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 
ยังไม่มีคำร้อง
ยังไม่มีคำร้อง
เอออาจารย์นี่ก็
เรื่องเพลงไอ้ไอ้นี่เมโลดี้ตรงนี้ก็เป็นหนังตะลุงอ่ะ จะ
ได้ได้ไอเดียมา
ครับจากหนังตะลุงมาแล้ว
แต่แต่แต่
ก็มาทำให้เป็นสากลให้มันเล่นกับกีตาร์ได้
อ๋อ นี่คือนำไอเดียท้องถิ่น
ครับ
เมโลดี้ท้องถิ่นมาประยุกต์ให้เข้ากัน
ครับ ครับ หลังจากนั้นก็หลังจากนายหัวครก คือมาจากหนังตะลุงมโนราแล้วนะ
ครับ
มันก็มีพื้นบ้านอีกอย่างที่ผมนำมาใช้ ก็คือเพลงรองเง่ง
โรงแงง
ครับหลายเพลงเลยครับ
อ๋อ
มาทำจากรองเง่งครับ
คือเป็นไอเดีย
ก็คือรองเง่งส่วนมาก แถวถ้าเป็นรองเง่งทางใต้เนี่ย ทางฝั่งตะวันออกเนี่ย มันจะไม่มีเนื้อร้อง มันจะมีบรรเลงอย่างเดียว
บรรเลง ครับ
ถ้ามีเนื้อร้องก็แถวกระบี่พังงาแถวภูเก็ตนะครับ
ครับผม
กับกวีอา รองเง่งเลอ่ะมันจะมี
อ่า
มีเนื้อร้องครับ ผมก็เอาทำนองรองเง่ง คือคือเราชอบไง แต่ว่ากลัวมันจะสูญพันธุ์สูญหาย
อื
ก็เลยมาใส่ใส่เนื้อร้อง
ม
เพื่อให้คนมันจำเนื้อทำนองได้ครับ
อืมก็นำผสมผสานใส่เนื้อร้องเข้าไป
ผสมผสานหลายเพลงหลายเพลง
กลายเป็นเพลงของเราที่มีเขาเรียกว่ามีความเป็นรองแงงเข้าไป
ครับ
มีเป็นหนังตะลุงเข้าไป <laughs> อาจารย์เป็นเหมือนกับตัวแทนของคนภาคใต้ผมผมฟังเพลงนายหัวครกอาจารย์บรรยายออกมาแบบว่าไปเรียนรามก็ได้เป็นบัณฑิต
นี่ครับครับ พูดอังกฤษเราก็พอแค่ได้ <laughs> ให้ค้าขายก็ไม่ขาดทุนดอก
มิตร <laughs> เออแล้วก็
<laughs>
มีแฟนสาวก็ช่วยๆทั้งเพ
นี่
<laughs> แต่งตัวนี่เฮฟวี่
คือ พี่
คืออาจารย์ได้บรร
คือเด็กใต้เด็กใต้ไปไปอยู่กรุงเทพก็อย่างนั้นแหละไปเรียนราม มันก็เนี่ยแหละมันก็สภาพเหมือนกับเพลงที่นายหัวครกพูดถึงนะครับ
อืม คือบรรยายมาหมดเลย
บรรยายเรื่องของเขาและเพลงนี้เป็นเพลงที่นักสูชอบมากเขาบอกว่ามันเป็นเพลงประมาณว่ายอวาทีอ่ะมันไม่มีคำไหนคำแม้แต่คำเดียวที่พูดตำหนิเด็กใต้เลยไม่มียออย่างเดียว
ไป มีแต่ยอ
ยอตั้งแต่บรรทัดแรกถึงบรรทัดสุดท้ายยอวาที
<laughs> ยอวาทีคือเป็นลักษณะ
ครับ ถึงศูนย์นี้ไปใช้ได้นะคุณชอบผู้หญิงคนไหนหรือคุณจะเล่าเรื่องราวอะไรก็ตามมาถ้าคุณพูดแต่ด้านดีเขาอะ
อ่า ยอเข้าไป
ครับเพลงนั้นประสบความสำเร็จ
อย่าไปติ อย่าไปตินะ
อย่าไปติเขาอย่าไปติ
เออคุณผู้ชมครับนี่ผมผมผมต้องเอาสูตรนี้ไปใช้แล้วครับคุณผู้ชมครับเธอน่ารักจังเลย
น่ารักตลอดเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้ก็
มันอย่างนี้
บรรยายออกมานี่ดวงตาสวยเหลือเกินยิ้มก็สวย
โอ้หุ่นดี
นะครับหุ่นดีพูดจาไพเราะความคิดงามงดงามอะไรเงี้ยรักธรรมชาติ
อืม โอ้
อะไรเงี้ย
รักสัตว์
รักสัตว์เออ
รับรอง <laughs> นี่
รับรองโดน แต่ถ้าเริ่มต้นเนี่ยคุณไปตำหนิเขาเนี่ยจบ
เออเออเออ
ไม่มีใครอยากให้ตำหนิหรอก
<laughs> ครับ
มีแต่คนชอบยืนยอทั้งนั้นแหละ
อาจารย์อยู่ในแวดวงนี้มายาวนานกี่ปีแล้วครับเนี่ยตั้งแต่เริ่มออกมาจากป่ามาทำเป็นศิลปินเนี่ย
เริ่มกลับมาใช้ชีวิตทำเพลงออกเป็นอัลบั้มจริงๆปีสองห้าสองแปด
สองแปดโอ้โห
สองแปดชุดไทยนิปปอนกับบริษัทไทยอาอาโซนาโปรโมชั่น
ครับ ครับ
ครับหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตคลุกคลีกับเพลงมาตลอด
อาจารย์ก็มีมีผมจำได้ว่าอาจารย์เปิดผับบาร์เพลงเพื่อชีวิตอะไรด้วย
ครับเคยทำร้านบ้านในหัวที่หาดใหญ่
ครับครับ
ก็เป็นร้านเพื่อชีวิตแรกๆของของหาดใหญ่ครับ
อืมก็ถือว่าอยู่ในแวดวงนี้ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยคนเพื่อชีวิต
ครับ ครับ
ดนตรีกวี มีการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆจนกระทั่งต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของศิลปินทางใต้ถือว่าทางใต้เนี่ยไม่ค่อยจะได้มีศิลปินเหมือนที่อาจารย์
ก็ตอนหลังก็มีครับ
ซูซูบอก
ตอนหลังก็มี
ตอนหลังก็เริ่มมีมากขึ้น
ก็เริ่มมีมาริวันน่า มีด้ามขวาน มีใครต่อใครเป็นแถวเลยมา
อืม ขึ้นมา
ครับ
ถือว่าช่วงหลังๆก็เริ่ม
อยู่ในขบวนแถวเดียวกันก็เอาเอาเพลงใต้
กระบวนเดิน
เอาเพลงภาษาใต้มาร้องกัน
ครับปัจจุบันนี้อาจารย์มองเพลงใต้ดนตรีใต้หรือศิลปินทางใต้ยังไงบ้างครับพัฒนาการเป็นยังไงบ้างครับในมุมมองของอาจารย์
มันกลายพันธุ์หมดแล้ว มันกลายพันธุ์เป็นเพลงกึ่งป๊อป กึ่งเพื่อชีวิต
อ๋อ
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตมั่งอะไรมั่ง ซึ่งมัน มันไม่เหมือนเดิมนะครับ จิตวิญญาณ
อืม
มุมมอง มันก็ไม่เหมือนเดิม
คือปรับเปลี่ยนไปตาม
ปรับเปลี่ยนในยุคสมัย ใช่ไหม
ครับ ปัจจุบันนี้อาจารย์ยังไปออกคอนเสิร์ตอยู่ไหมฮะ
ก็มีบ้างนะครับก็ไม่
ก็มี
ไม่เป็น ไม่เป็นอาชีพหลักเหมือนเมื่อก่อนก็มีบ้าง
ครับ
ก็ไปเล่นบ้าง ก็ยังพอไหวนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าสองปีแล้ว โควิดนี่ก็ไม่
โควิดนี่
ไม่ค่อยมีงานสองปีแล้วครับ
ก็อยู่ที่นี่
ก็เหมือนกันทุกคนอ่ะ <chuckles> สองปี
<laughs> ครับคุณผู้ชมครับผมได้มีโอกาสคุยกับศิลปินถือถือว่าเป็นเลือดชาวใต้ที่ผลิตผลงานและมีจิตวิญญาณทางภาคใต้อย่างแท้จริงเนี่ยต้องบอกว่าอาจารย์แสงธรรมดาอยู่ในแวดวงนี้มาหลายสิบปีมากแล้วปัจจุบันนี้ก็มาเปิดร้านกาแฟที่ต้องบอกว่าบรรยากาศสุดยอดมากถ้าคุณผู้ชม มาที่หาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลา คุณมาที่นี่ฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับว่าติดต่อได้ที่ไหน จี พี เอส จะนำคุณมาถึงที่นี่บรรยากาศดีมากๆดูแท้เด็กๆน้องๆหนูๆมาเล่นน้ำกัน นี่คือบรรยากาศสุดยอดของที่นี่ครับแสงธรรมดา โฮม
โฮมคาเฟ่
คาเฟ่
สวนสนุกสำหรับเด็กๆ <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาคุยกับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับ ทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับต้องลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องไปเล่นน้ำกับเด็กๆดีกว่าเย
เอ
้เดี๋ยวผมต้องถ่ายรูปกับอาจารย์หน่อย